สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาแล้วจ้า กินข้าวน้ำกันจ้าป้าเบียวได้เห็ดมาแม่ก็เลยแกงซื้อป้าเบียวกินจ้า
สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
เห็ดปวก ปวกแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้า
ปวกครับพี่น้องมาเลยครับแซ่บ
แล้วก็ตำบักหุ่งแซ่บๆจ้าข้าวเที่ยง
มานะครับกินข้าวร่วมกันนะครับ
มาแล้วจ้า
แกงเห็ดปวกครับบ่าวเบี้ยวไปหามาแล้วก็นี่แหละครับเอามาแกงนะครับเนาะแบ่งกับพานซักแกง
กินง่ายๆละจ้า พากันกินกินง่ายๆ
ได้พอได้แกงครับมื้อนี้ <laughs> แกงเห็ดปวกใส่ไอ้หน่อไม้ส้มครับไม่ฮู้แกงให้กินนะครับเนาะ
ๆครับพี่น้อง
มาแล้วจ้า
ลองสดเบิ่งด
สดมึงดูแซ่บบ่แกงเห็ดปวก
ู ปวกใหญ่เนาะแม่เนาะ
จ้า ผงไง
อืม
<laughs> ดอกจุ่มๆจ้า
ครับ
มีจ้าอย่างให้น้องไม่สมแล้วก็เห็ดป่นละจ้าแกง น้องไม่สมก็แซ่บไปแบบนึง
อืมพอแซ่บว่ะ
เห็ดป่นก็แซ่บไปแบบนึงจ้า
ครับ ผักขา อืม คุยตำหู
แล้วจ้า แซ่บๆน้องกัน อืมน้องแบบแบบกันกิน ใส่ลูกโดด อืมก็ได้
อืม ครับ
อืม
ผักกระถินยังไม่แก่ครับ
อืม แซ่บบ่
ครับพี่น้อง ตั้งใจหูใส่ลูกโดดหลายๆครับ
เห็ดปวกก็ออกบ่เฮิงครับออกบ่ค่อยหลาย มันยังบ่ฮอดอัน ยามมันคักมัน
เพิ่นบ่ได้ออกเฮิงสิดอก
อืม
น้อย
แต่พอหมู่กับหมู่ไม่ค่อยได้มา
น้อยเพิ่นสิออกเฮิง ตัวฝนตกอยู่เด้อ
ออกพ่อเด็กแข็งก่อน
ฝนบ่แรงครับทางบ้านบ่าวเบี้ยวฝนบ่ค่อยแรง ก็ตกอยู่เนาะครับเนาะตก
แกงเนื้อน้องไม่สมน่ะเข้ากันเข้ากันจ้ะ
ตกมัน เมื่อตกมื้อนี้มื้ออื่นมาก็
สินัว
หยุดไปสองสามมื้อ อืมเข้ากันคัก แซ่บขนาดบ่พ่อ
ครับพี่น้อง
ว่ามันหิวข้าวบ่โต <laughs> หิวข้าวนี่แซ่บหมดเด้อ
คันแม่เฮ็ดนี่พ่อแซ่บหมดครับ
มันเน่าเป็นจังซี่บ่เนาะ
เป็นหยังคือแซ่บติพ่อบ่พอเฮ็ดบ่ค่อยเป็น <laughs>
เฮ็ดให้กินบ่เป็นบ่
เป็นอยู่ครับพ่อก็พอเฮ็ดได้อยู่นะครับ
บ่เบี้ยวได้แกงกินเป็นเป็นบ่
<laughs> บ่าวเบี้ยวก็เอาสูตรนำแม่นั่นล่ะ
โทรถามแม่ก่อนบ่ แกงได้แม่รถบ่
บ่ถามแม่เอา
บอกว่านั่นน่ะนี่ใส่ค่อย เป็นเตี้ย ใจง่ายละจ้ะ
อย่างเฮ็ดอย่างกินง่ายๆเนาะแม่เนาะอย่างบ้านๆเรา
ตะไคร้แล้วก็ พริกสดแล้วก็น้ำปลาร้าแล้วก็ แล้วมันสมใส่แล้วก็เห็ดใส่แล้วก็ ตอนที่แล้วก็ผักชีตู้ใส่แล้วจ้ะ ผักตู้ใส่แล้วก็ไม่แล้วแล้วจ้ะ
อืม
จะง่ายๆสดตอนนะสดตอนน้ำแล้ว
<laughs>
อืมเห็ดปวกดอก
เห็ดปวกครับพี่น้องปวกเจ๊กปวกไง
ปวกดอก ปวกไง
อืมบ้าเบิก ใหญ่หลายเรื่องเนาะ
อืม
เป็นราคาพร้อมนะครับเห็ดตัวนี้ ได้อะไรเขาก็จะมาขายมากินพร้อมนะครับเนาะ ได้หน่อยเขาก็กินน้ำ เอาไปกิน
แดดช่วงนี้มาแล้ว
หากินยากไรครับเห็ดปวกก็ได้
อืมบายมาก
ซองละซองอีกบ้า <laughs> ย่างไก่ไปสองรอบยังได้ซองหายเลยเนี่ยกลับขึ้นมาไม่พออยู่หก
กินข้าวเที่ยงนี่ รอบที่กินข้าวเที่ยงนี่รุ่นนี้นี่ หิวแล้วแหละ เอากินแกงเห็ดน้ำมันเดียว ไม่กินไปโหวะ
อย่าไปได้กินเนาะ
เดี๋ยวไม่ได้กิน ทำพันจักว่าไปน้ำยาไม่ได้กิน
อันนี้บ้าเบลเห็นตอนนั้น บ้าเบลเห็นสองมูมูหน่อย
บ่ ตักน้ำสด สดน้ำดีเลยพ่อกับลูก
อืมยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยครับเห็ดบวก บวกไง
ขาเพิ่นยำปึ๊ดๆแล้วเนี่ย
ขาแน่นๆครับ
ขาเพิ่นแน่นๆ เท้าขาเพิ่นเลย
เริ่มมาละไก่
กวนละ ไก่ ลูกโดด
อืมอยากกินตอนนั้นไม่ได้เพราะ
อืม
ลูกโดดหลายแล้ว
มาครับ
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
ครับ สมอยู่แล้วครับกับเพื่อนหายาก แซ่บหลาย
ก้นก็แซ่บเลยเด้อ
ขายยำปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลย บนกับสีแซ่บนิดหน่อยแม่นเอา
แซ่บ
มากัน
นี่แล้วล่ะฝนตกแล้วก็เอาเนี่ยฮะ
อืม
เพราะแม่นฝนตกแรงๆเนาะแล้วมาเอาจังซี่ครับเห็ดปวกนี่จะออกออกหลายเลยอันนี้ฝนฝนตกบ่แรงเนาะครับเนาะตกบ่แรงแล้วก็มาหยุดเอาบ่เห็ดเลยบ่เฮิงเห็ดบ่หลายครับเกิดบ่หลาย
เมื่อแกมันมีหลายหรอกแบบ
จังหน่อย คนเล่งจังหน่อย
ฝนแรงเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืมไม่แก่บ่มีเนี่ยต้น
อืม
เดี๋ยวทำเนี่ยมาเลือกเอามา
เด้อจ้า
อืมครับจำเจ้าไปแดกนั่น
ยุงยุงขอขอกับลูกกัดยุงนะ
แซ่บพี่น้องเราคนกินครับ
มันได้หลายๆก็แกงก็เห็ดปวกหลายบ่ใส่หน่อไม้ส้มหลาย <laughs> เมื่อได้ได้หน่อยก็ใส่หน่อไม้ส้ม <laughs> หลายใส่เห็ดหน่อย
อืม
<laughs> เมื่อได้ได้เห็ดปวกหลายก็จังใส่หน่อไม้ส้มหน่อยๆ
จะเห็นหลายๆแล้วแม่
<laughs> ใส่เห็ดได้หลายเอา
เพราะว่าเดี๋ยวให้ฝนตกแรงๆเนาะครับเนาะเพิ่นน่าจะเกิดหลาย
สดหน่อไม้ส้มไปน้ำหลายเออมันก็ได้หลายอยู่ดอกจ้ามีแต่
พ่อก็
มีแต่ตอนเห็ดอยู่จ้า
ท่านพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อไปไป
พุ่นน่ะเห็ดน่ะพุ่นน่ะอยู่ทางลุ่มพุ่นน่ะเห็นบ่
เก็บมันพ่อนะครับเก็บมันพ่อ
สดเลยน่ะ
พาแม่ไปมั้ง
เห็ดหลาย
แม่หูนี่เพิ่งมาเก็บนะครับเห็ดปวกนี่
มาเก็บจ้ามาเก็บเห็ด
ยังบ่พออยู่แล้วแม่เนาะพ่อสองสามดอกปะ
โคกเขามาไปแล้วเว้ย
อืม
ไหวก็พอเฮ้ยอยู่
ฝนยังบ่แรง
กับยายหูไปซ่อมมึงนี่เนาะไม่ได้ต่อ
อืมไปก็ไม่ได้จักจอก
อืมถือว่าโศกอยู่ดอกเนี่ยบ้านเดียวกันได้มื้อนี้ปกติเราก็ได้สองสามดอกคือกัน
มันเห็ดบ่มีคือตาบ่ดีวะเอายายหูไป
อืมฟัง
บ่เห็ดยังบ่ออกหลายคือหรอกพ่อ
ตาฟังแบบนี้บ่ถ้ามันมีเห็ดก็สิเห็นอยู่
อืม
อืมจังบ่มีนะ
ออกเป็นหมู่ให้เห็นอยู่กันแม่นเนาะ
อืมอืมจะขายเห็ดได้น่ะบ่าวเบี้ยวกินนั่นน่ะอืมขายเห็ดอ่ะขายเห็ดไง
อืม อืม
มันไม่สมไม่ไหมของ เราเสริม แกงใส่น่ะแซ่บแซ่บ
แซ่บนะแม่เนาะ
งาม เข้ากันจ้าตำบักหุ่งแล้วก็แกง เฮ็ดฮ้อน
อืมน่าสัตว์เลย แซ่บหลาย เผ็ดๆร้อนๆนะครับพี่น้อง แซ่บหลาย อืม
มาอ่อนบ่แม่นค่ะ
อืม
เอาตัวนี้มักไม่อ่อนเด้อมัน
เดี๋ยวว่าอ่อนแน่อยู่
ละไว้ละ
แม่ว่าเอาหน่อยแก่ได้แม่ก็เลือกเอาหน่อยแก่มา
เนื้อแก่แล้วแม่มักเนื้อแก่แม่กิน พอเทินมักเนื้ออ่อนกินกับไอ้ตำบักหุ่ง
ครับผักหูอ่อนอยู่สวนเขาครับ
มาจ้าสดแกงเห็ดฮ้อนๆน้ำกัน แซ่บแซ่บ
ของหากินยากนะแม่เนาะ หากินยาก
อืมปลาเห็ดปวก
พี่น้องเพิ่นก็ซื้อกันแพงพร้อมนะครับ มาแบบอะไรแต่พอได้กิน
ได้มาก็ได้หลาย
ครับ
อืมราคาพอดี
ถ้ามันไปพ่อจักรซ่านึงนะครับเนาะ
โอ้
เอาไว้กินพร้อมคือ
มันหลายแล้วรุ่น
ได้เงินใส่พร้อม <laughs> ค่าหมอกน้ำมัน
มันหลายละเจ็ดถุงละ นั่น สามขีดสี่ขีด
อืม พี่น้องมันซื้อคืออยู่บ่ได้ต่อบ่แล้วเนาะแม่ หาหยัง
ปีนี้ฝนฝนก็บ่แรงปานใดเนาะ
อืม
ขาดเป็นช่วงนี่สั่นพันสิแหละนั่นเนาะ นั่นมันออกดี
คนแรงๆเห็ดบอกมันค่อยออก
โคกเฮาเนี่ยก็บ่มีนะ
พวกเฮาก็บ่ค่อยเกิดเกิดก็เกิดไอ้สองสามดอกนั่นแม่
อืม
เห็ดปวกขาวปวกใหญ่จังซี่บ่ทัน
แซ่บแต่จะว่าพิษพยาธิคนคือน้องไม่สม <laughs> กินยำใดก็แซ่บ ซุปก็แซ่บ
อืม
เอาสมแล้วกิน กินดี
มาแบบขออนุญาตนั่งมันนะครับ อืมแซ่บนะแม่
อืมแซ่บพี่น้อง
โอ้บ่าวเบี้ยวก็
สัตว์เอาสัตว์เอา
นั่นแหละครับยัดเอายัดเอาบ่าวเบี้ยวก็ได้ตำหุ่งก็แซ่บครับวันนี้แกงเห็ดฮ้อนๆบัดนี้ครับพี่น้องกับบ่ฮ้อนหลายเนาะครับเนาะ
จ้า
น้ำกินได้ได้น้ำกิน
พอดี
จ้า
ได้
นั่งไม่พอเถอะ
แกงเห็ดแกงเห็ดใส่หน่อไม้ส้มเนาะครับ กับตำหุ่งสูตรเด็ดของแม่เลยครับแก้วปลาร้านะครับแซ่บหลายครับบ่าวเบี้ยวยัดเอายัดเอาพ่อกะคักขนาด
จ้า
ครับ นั่นแหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไปสำนีก่อนเนาะครับยังไงก็ฝากไปนำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บเนาะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพ่อกับแม่ก็ลาพี่น้องสำนีเนาะครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
แซ่บแซ่บ